สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้รอบเย็น แต่บอกเลยว่าคันที่อยู่ข้างพี่ขวัญนี่โลสุดๆโหดมาก ใครที่มองหารถไปวิ่งนักเรียนอยู่ ไม่ผิดหวัง ราคาค่ะ 500,000 กว่าบาทไม่ขาย ขาย 499,000 บาท ขาย 499,000 บาท รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด รวมจัดรวมโอนรวมประกันชีวิต รวมทุกสิ่งทุกอย่าง คุณส่งอยู่หมื่นนิดๆ ชิวๆเลยนะคะ เบาะ4แถว Toyota Commuter เครื่อง 2.7 หน้าใหม่แล้วไฟย้อยแล้ว สวยมาก ติดแก๊ส เบาะ4แถว วิ่งนักเรียนได้เลย 499 อาชีพอะไรพี่ขวัญก็จะทำให้ ไม่มีม่าน แถมม่านเลย ไม่มีผ้าม่าน แถมไปเลยค่ะผ้าม่าน ไม่มีทีวี แถมทีวีไปด้วยเลยคันนี้ โอ้ยพื้นแน่นอนน่ะ พื้นขาวสะอาดสะอ้าน เบาะกี่แถว เบาะ4แถว วิ่งนักเรียน วิ่งได้กี่คน วิ่งไปเลย รอบละ20 คน 40 คน แก๊สอย่างดีนะคะ แก๊สเนี่ย ก๊าซถังหนึ่งเนี่ยกว่าเขาจะผลิตออกมาได้ วิวัฒนาการของเขานะคะ มันไม่ได้ว่าชนปึ้งแล้วระเบิดนะคะ มันไม่ได้ระเบิดง่ายๆ ความหนาของถัง ความมาตรฐานของถัง มันค่อนข้างดีที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า CNG จะถังสีเหลืองนะคะท่านผู้ชม ถ้า LPG จะสีดำ ถ้าโดนัทก็จะเป็นวงกลม เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะได้รถคันนี้ไปพี่ขวัญส่งตรวจแก๊สให้ก่อน มีใบวิศวกรให้เลยนะคะ ทุกอย่างต้องได้มาตรฐานคุณถึงจะได้รถไปใช้งานเบาะสี่แถวนั่งได้กี่คน วิ่งร่องได้ไหม ได้สิ วิ่งนักเรียนได้ไหม ได้สิ วิ่งพนักงานได้ไหม ได้สิ ถ้าไม่ได้ลูกค้าพี่ขวัญซื้อไปเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าข้างใน แต่โดยรวมสวยนะ อันนี้ขี้ฝุ่นนะจ๊ะ ไม่ใช่รถเป็นอะไร ขี้ฝุ่นเฉยๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อด้านหน้าดีกว่า คันนี้นะคะ อาชีพเกษตรกรก็ซื้อได้ อาชีพ รับจ้างก็ซื้อได้ค้าขายก็ซื้อได้ ขอแค่คุณอยากมีรถไปวิ่งงานนะล่องทางเหนือก็ซื้อได้นะใครที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครที่อยากมองหารถ พี่ขวัญไม่อยากให้ไปดูตัวต่ำกันแล้วถ้าพอมีศักยภาพส่งตัวสูงได้ก็ส่งเพราะมันจะอยู่กับเรายาวๆไปนะเพราะมันจะอยู่กับเรายาวไปนะเพราะพวกหัวจรวดมันก็จะตกลงมาเยอะแล้วนะพี่ขวัญเป็นห่วงเรื่องดอกเบี้ยแต่คุณเอาพวกนี้ รวมดอกเบี้ยรวมอะไรแล้วอ่ะคุ้มค่า คุ้มค่าจริงๆไม่เชื่อลองดูลองศึกษาดูหัวจรวดพี่ขวัญไม่ได้แนะนำนะคะอ่ะวันนี้ขอลาก่อนค่ะกับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้สวัสดีค่ะ